สวัสดีค่ะ อิงจาก Thailand Pool Table นะคะ วันนี้อิงพามาร้านเล่นพูลอีกหนึ่งที่ในโซนราไวย์และที่นี่ก็คือ Shot Coffee Lounge Sport Bar ค่ะ ที่นี่นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นนักกีฬาแล้วต้องการที่จะมาฝึกซ้อม ฝึกมือ ให้มีการพัฒนามากขึ้น หรือสำหรับผู้ที่ชอบกีฬาพูลอยากเล่นพูลที่นี่ก็มาได้ค่ะ ที่นี่มีโต๊ะให้บริการทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ เป็นโต๊ะแบรนด์ Great Billiard โต๊ะรุ่น Terminator ค่ะ ขนาด เก้า ฟุต ซึ่งเป็นไซส์มาตรฐาน มีทั้งสีน้ำตาลและก็สีดำค่ะ เรามาดูกันที่ไฟของทางร้านใช้ไฟ แอล อี ดี ซึ่งเป็นไฟที่มีความสว่างเพียงพอสำหรับการเล่นพูลค่ะ ส่วนของผ้าสักหลาดนะคะ เราใช้เป็นผ้าสักหลาดสีมาตรฐานยี่ห้อ ซี พี บี เอ Royal ค่ะ ตัวหลุมเป็นหลุมแบบ Drop Pocket และลูกบอลเป็นลูกบอลยี่ห้ออารามิด มาดูบรรยากาศภายในร้านกันบ้างนะคะ ที่ร้านนะคะจัดแต่งร้านเป็นสไตล์สปอร์ต มีทีวี โปรเจคเตอร์ ถ่ายทอดสดกีฬาสำหรับผู้ที่มีความชื่นชอบอยากเข้ามาจอยนะคะ มีบริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม อาหารเด็ดของที่นี่ที่มาแล้วต้องสั่งก็จะเป็นลาซานญ่าแล้วก็พาสต้าค่ะ เครื่องดื่มที่นี่นะคะสำหรับ soft drink ก็จะเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เบียร์ แปดสิบ บาท ค็อกเทลอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แต่ที่นี่นะคะจะมี Happy Hour ทุกวันศุกร์ค่ะ ที่นี่นะคะจัดการแข่งขัน สาม วันต่อสัปดาห์นะคะ ทุกวันจันทร์ก็จะแข่งเป็นพูลลีกค่ะ วันอังคารจะเป็น nine ball แล้วก็วันพฤหัสจะเป็น eight ball ค่ะ ค่าบริการของทางร้านนะคะ อยู่ที่ชั่วโมงละ สองร้อย บาท มาในช่วงเวลา สี่ โมงจนถึง หก โมงเย็นนะคะ มีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามารถเข้ามาอัปเดตราคากับทางร้านได้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่เรามาแนะนำร้านเล่นพูลในภูเก็ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ